ทานแมกนีเซียมยังไงก็ไม่มีวันเห็นผลถ้ายังทานผิดฟอร์มอยู่ คือเป็นเรื่องที่หลายคนยังไม่รู้มาก่อนเพราะคิดว่าแมกนีเซียมเนี่ยเหมือนกันหมด ดังนั้นตัวที่ตอบโจทย์เนี่ยต้องรวมแมกนีเซียมไว้หลายฟอร์ม เช่นของ MSP ตัวนี้มีทั้งหมด ห้า ฟอร์ม ที่ดูดซึมได้ดีและยังพกพาง่ายเพราะว่าเป็นแผงแยกเม็ดแบบนี้ ฟอร์มแรกเลยคือแมกนีเซียมบิสไกลซิเนตช่วยเรื่องการนอนหลับผ่อนคลายกล้ามเนื้อความเครียดเหมาะกับการเสริมระยะยาวเพราะว่าดูดซึมดี เช่นเดียวกับฟอร์มแมกนีเซียม amino acid chelate ดูดซึมได้ดีเช่นกันเพราะว่าคงตัวดีในระบบย่อยอาหาร และมีส่วนช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ส่วนฟอร์มที่สามเนี่ยก็คือแมกนีเซียมออกไซด์เป็นฟอร์มที่มีปริมาณแมกนีเซียมสูงช่วยเรื่องการขับถ่ายได้ เช่นเดียวกับฟอร์มแมกนีเซียมซิเตรตที่ช่วยเรื่องการขับถ่ายได้เหมือนกันแต่ว่าฟอร์มนี้ช่วยเรื่องตะคริวแล้วก็กล้ามเนื้อแข็งเกร็งได้ ส่วนฟอร์มที่ ห้า ก็คือแมกนีเซียมมาเลตช่วยเพิ่มพลังงานระดับเซลล์เหมาะกับผู้ที่มีอาการอ่อนเพลียเรื้อรังหรือว่าเหนื่อยง่าย วิธีทานคือง่ายมากทานวันละ หนึ่ง เม็ดหลังมื้ออาหารหรือว่าจะก่อนนอนก็ได้ ใครที่ไม่อยากเสียเวลาหาแมกนีเซียมหลายฟอร์มมาทานแนะนำของ MSP เลยครับ